สวัสดีครับ อยู่กับช่อง May Maw นะครับ เรามาต่อตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกกันเลยนะครับ ก่อนจะไปฟังผมแนะนำให้ปรับความเร็วด้วยนะครับ ไปฟังกันเลยครับ หลังจากที่ถังซานและหนีเจียและไททาน ร่วมกันกินอาหารเย็น พอเช้าวันรุ่งขึ้น สำนักคชศาสตร์ก็มาหานีเจีย นีเจียออกไปพบกับสำนักคชศาสตร์ ซึ่งเป็นเจ้าสำนักของสำนักคชศาสตร์ หูเหลียนเจิ้นมาหานีเจียด้วยเหตุผลบางอย่าง แล้วนีเจียก็ชวนเขาเข้าไปข้างใน ในระหว่างที่เขาเข้าไป เขาคิดอยู่อย่างเดียวว่า เขาไม่คิดว่าไททานของตระกูลจอมพลังจะมาอยู่กับนีเจีย นีเจียเอ่ยถามหูเหลียนเจิ้นว่า เจ้ามีอะไรเจ้าก็พูดมา หูเหลียนเจิ้นบอกกับนีเจียว่า เจ้าคงรู้ว่าตระกูลหอแก้วเก้าเจ็ดสมบัติและตระกูลมังกรทรราชสายฟ้านั้น ถูกสำนักวิญญาณยุทธกวาดล้างไปแล้ว และสำนักวิญญาณยุทธก็ประกาศก่อตั้งเจ็ดสำนักใหม่ ข้าจึงจะชวนเจ้าเข้าร่วมสำนักของข้า และข้าจะให้เจ้าเป็นรองเจ้าสำนัก โดยที่สำนักวิญญาณยุทธจะสนับสนุน ถ้าเราได้เป็นหนึ่งในเจ็ดสำนักใหญ่ สำนักวิญญาณยุทธก็จะสนับสนุนทุกๆอย่างของเรา นีเจียพูดด้วยความโกรธว่า นี่เจ้าเป็นหมารับใช้ของสำนักวิญญาณยุทธตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจ้าก็รู้ว่าข้าเกลียดสำนักวิญญาณยุทธมากแค่ไหน มันทำให้ตระกูลของข้าต้องออกมาจากสำนักเฮาเทียน เจ้าพาลูกน้องของเจ้ากลับไปซะ ก่อนที่ข้าจะทนไม่ไหว หูเหลียนเจิ้นรู้สึกโกรธเล็กน้อย เขาไม่ได้พาลูกน้องมามากนัก เพราะเขาคิดว่า แค่จำนวนคนที่เขาพามานี้ ก็สามารถกำจัดตระกูลป้องกันของนีเจียได้ แต่เขาไม่ได้คิดมาล่วงหน้าว่าไททานจะอยู่ที่นี่ หลังจากที่ตระกูลคชศาสตร์กลับไป ตระกูลความเร็วก็มาถึง ซึ่งหัวหน้าตระกูลก็คือไปเหอ พวกเขาทั้งสามคนก็โอบกอดกัน แต่ไปเหอสังเกตเห็นใบหน้าที่เศร้าหมองของนีเจีย เขาจึงเอ่ยถามนีเจียว่า เจ้าเป็นอะไร นีเจียไม่อยากจะบอกเรื่องที่เกิดขึ้น เขาไม่อยากให้ไปเหอคิดมาก แต่เขาก็ต้องบอก แล้วนีเจียก็บอกกับไปเหอว่า ก่อนที่เจ้าจะมาถึง สำนักคชศาสตร์ได้มาขอให้ข้าเข้าสำนักร่วมกับเขา ซึ่งพวกเขา เข้าร่วมกับสำนักวิญญาณยุทธ แต่ข้าก็ปฏิเสธไป ข้าจึงไม่มีทางเลือก ข้าจึงเข้าร่วมกับสำนักถังกับไททาน ข้าอาจจะไม่ได้ช่วยเจ้าอีกต่อไป ไปเหอรู้สึกตกใจเล็กน้อย และเขาก็ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไร เจ้าช่วยข้ามาหลายปี แต่เมื่อเจ้าเดือดร้อนข้ากลับช่วยเจ้าไม่ได้เลย ก่อนหน้าที่ไปเหอจะมาถึง นีเจียได้คุยกับถังซานเรื่องสำนักถังแล้ว เขาตกลงกับถังซานว่า สำนักถังถ้าวันหนึ่งเข้าร่วมกับสำนักเฮาเทียน เขาจะขอออกจากสำนัก ถังซานก็ตกลงและตอบว่า สำนักถังจะไม่มีวันเข้าร่วมกับสำนักเฮาเทียน แล้วถังซานก็บอกกับนีเจียอีกว่า ข้าจะให้ท่านเป็นผู้อาวุโส ของตระกูลของท่าน ข้าจะไม่ก้าวก่ายในอำนาจของท่าน ท่านสามารถควบคุมตระกูลของท่านได้ตามปกติ และท่านสามารถ นำคนของท่านออกจากสำนักของเราได้ทุกเมื่อ นีเจียก็ตอบตกลง เพราะเงื่อนไขนั้น และนีเจีย ก็บอกกับไปเหอถึงสำนักถัง และชวนไปเหอเข้าสำนักถัง และพูดถึงอาวุธลับ และแนะนำอาวุธลับให้กับไปเหอ ถังซานนำเสี่ยวอู่ที่อยู่ในอ้อมกอดเข้าเข็มขัด ยี่สิบสี่ แสงจันทร์ของเขา แล้วควักหน้าไม้จูเก๋อออกมา และเดินไปส่งมอบให้กับไปเหอ ไปเหอไม่เคยเห็นหน้าถังซานมาก่อน เขามองด้วยความสงสัย แล้วถังซาน ก็อธิบายรายละเอียด และกลไกการทำงานให้กับไปเหอฟัง ถังซานบอกไปเหอว่านี่เรียกว่าหน้าไม้จูเก๋อ ซึ่งเป็นอาวุธของสำนักถังของเรา ไปเหอรู้สึกตื่นตากับสิ่งที่เห็น รวมทั้งหลานสาวของเขาด้วย แล้วถังซานก็พูดกับไปเหอว่า ถ้าท่านต้องการอาวุธลับเหล่านี้ ข้าจะขายท่านในราคาที่ถูก หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญทองวิญญาณ แล้วไปเหอก็ตอบตกลง ไปเหอควักเงินออกจากอุปกรณ์วิญญาณ ซึ่งมีหนึ่งร้อยเหรียญทองวิญญาณ กำลังจะส่งให้ถังซาน ถังซานก็พูดตอบกลับไปว่า ท่านเข้าใจผิดแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญทองวิญญาณนั้น ท่านสามารถซื้อได้แค่อันเดียว ไปเหอตกใจเล็กน้อย แล้วเอ่ยตอบกลับไปว่า จะพูดอะไรของเจ้า นั่นมันแพงมากเลยนะ แล้วถังซานก็ตอบกลับไปว่า นี่เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้ว ข้าขายให้สำนักหอแก้วก็เจ็ดสมบัติ ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญทองวิญญาณต่อหนึ่งอัน แต่ข้าเห็นแก่ผู้อาวุโสไททาน และผู้อาวุโสนีเจียข้าจะขายให้ท่านในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญทองวิญญาณ ไปเหอะคิดหนัก และเขาก็ยอมตัดใจ เพราะว่ามันแพงมาก แล้วถังซานก็เสนอข้อเสนออย่างหนึ่ง ถังซานบอกว่างั้นเรามาประลองความเร็วกัน ถ้าท่านสามารถเอาชนะข้าได้ ข้าจะมอบหน้าไม้จูเก๋ออันนี้ให้กับท่าน แต่ถ้าท่านแพ้ ท่านต้องจ่ายค่าหนึ่งร้อยเหรียญทองวิญญาณ ซึ่งไปเหอ ให้หลานสาวของเขาออกไปประลองกับถังซาน เพราะเขาคิดว่าแค่หลานสาวของเขาก็สามารถชนะ และถังซานก็บอกกฎกติกา เนื่องจากตระกูลของท่านเป็นตระกูลความเร็ว ข้าจึงเสนอความเร็ว ถ้าหลานสาวของท่านสามารถจับข้าได้แม้แต่ปลายผม ถือว่าข้าแพ้ และข้าจะมอบหน้าไม้จูเก๋อให้ท่าน โดยเวลาในธูปหนึ่งดอก ถังซานควักธูปออกจากเข็มขัดของเขา และโยนให้หมาหงจิ้นจุดไฟ หลังจากที่หมาหงจิ้นจุดไฟ การประลองก็เริ่มขึ้น ไปลินเซียง ซึ่งเป็นหลานสาวของไปเหอ เคลื่อนที่มุ่งตรงไปหาถังซานด้วยความเร็ว ถังซานใช้สายตาเนตรปีศาจสีม่วงของเขา ตรวจจับไปเฉินเซียง และใช้เคลื่อนย้ายดุจเงาพราย เพื่อหลบการจับของไปเฉินเซียง เมื่อธูปไหม้ไปครึ่งดอก ไปเฉินเซียงก็ยังจับถังซานไม่ได้ นางจึงใช้วงแหวนวิญญาณ วงแหวนวิญญาณวงที่หนึ่งก็ปรากฏขึ้น ทำให้เกิดเงาของไปเฉินเซียงขึ้นมาอีกหลายคน ซึ่งเป็นทักษะของวงแหวนวิญญาณวงที่หนึ่งของไปเฉินเซียง เพื่อหลอกล่อศัตรู แต่ก็ไม่สามารถจับถังซานได้ และความสามารถของวงแหวนที่สอง สาม สี่ ของไปเฉินเซียง ก็ไม่สามารถทำให้จับถังซานได้ เพราะเป็นความสามารถที่ใช้ในเส้นทางตรงเท่านั้น แต่นี่มันเป็นห้องโถงแคบๆ ไม่มีระยะในการใช้ และธูปก็หมดลง ไปเชิญเซียงหันไปหาหมาหงจิ้น และตะโกนด่าหมาหงจิ้นว่า ทำไมธูปมันหมดเร็วจัง หมาหงจิ้นเอ่ยตอบกลับไปว่า นี่แค่ธูปหนึ่งดอก เจ้ายังจับพี่ถังซานไม่ได้เลย จะใช้ธูปกี่ดอกก็เหมือนกัน หลังจากการประลองจบลง ถังซานเดินไปหาไปเหอ โดยไม่มีความเหนื่อยล้าแม้แต่น้อย แต่กลับการไปเชิญเซียง เธอยืนหอบเหงื่อเต็มตัว แล้วถังซานก็พูดกับไปเหอว่า ท่านจงส่งเงินมา แล้วถังซานก็เอ่ยต่อว่า ข้าอยากประลองกับท่าน ถ้าท่านสามารถเอาชนะข้าได้ ข้าจะมอบหน้าไม้จูเก๋อ รวมทั้งลูกดอกแขน และหน้าไม้โค้งคำนับ และยังมีเงาเท้าทรายที่เป็นหมอกพิษ และหน้าไม้สองขาให้กับท่าน มูลค่ารวมชุดนี้ประมาณห้าร้อยเหรียญทองวิญญาณ และนั่นยังไม่พอข้าจะมอบให้กับคนของตระกูลท่านทั้งหมด ซึ่งมีจำนวนสองร้อยชุด เมื่อถังซานพูดจบ หนีเจียและไท่ทาน ตกใจเล็กน้อย เพราะสองร้อยชุดนั้น มีมูลค่ากว่าหนึ่งแสนเหรียญทองวิญญาณ หนีเจียไม่คิดว่าถังซานจะสามารถเอาชนะไปเหอได้ แต่ถังซานก็คิดว่าถ้าเขาแพ้เขาก็คุ้ม ถ้าได้ไปเหอมาเข้าร่วมกับสำนักของเขา แล้วถังซาน แล้วไปเหอ ก็คิดว่ายังไงถังซานก็ไม่มีวันชนะเขา เขาจึงตอบตกลงไป แล้วถังซานก็โยนธูปให้กับหมาหงจิ้นอีกดอกหนึ่ง หลังจากที่จุดธูปไปเหอเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมาก พุ่งหาถังซานขนาดเนตรปีศาจสีม่วงของถังซาน ยังไม่สามารถมองตามความเร็วของไปเหอทัน แต่ถังซานก็จับได้เพียงความรู้สึก และเขาก็ใช้การเคลื่อนย้ายดุจเงาพราย ไปมาอยู่หลายครั้ง แล้วไปเหอก็พูดขึ้นว่า ข้าจะรอดูว่าเจ้าจะใช้ได้กี่ครั้ง ไปเหอตัดสินใจที่จะปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณของเขา เพราะถ้าเขาแพ้ เขาก็ต้องยอมเข้าร่วมกับสำนักถังของถังซาน ทักษะของวงแหวนวิญญาณ วงที่สี่ของไปเหอ คือการแยกร่าง โดยร่างเหล่านั้นจะมีพลังเท่ากับร่างหลัก ถังซานเห็นไปเหอปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณ เขาจึงตัดสินใจว่าถ้าไม่ใช้พลังสูงสุดของเขา เขาก็จะแพ้ เขาตัดสินใจ ปลดปล่อยเขตแดนย่างเงินคราม เพื่อทำให้ไปเหอนั้นช้าลง เพื่อที่จะให้เขาเร็วขึ้นและปลดปล่อยเขตแดนเทพสังหาร เพื่อที่จะพุ่งเป้าไว้ที่ไปเหอ บรรยากาศโดยรอบนั้น เย็นเยือกมากจนทำให้หนีเจียตกใจเล็กน้อย ด้วยแรงกดดันอันมหาศาลนั้น และถังซานก็ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณทั้งหกวงของเขา ซึ่งไปเหอหยุดชะงักเล็กน้อย เพราะเขาเห็นวงแหวนวิญญาณสีแดง ซึ่งมันเป็นวงแหวนวิญญาณที่หายากมาก และน้อยคนที่จะมี และไปเชิญเซียง เธอรู้แล้วว่าที่เธอแพ้นั้น ไม่มีความอับอายเลย แต่มีแต่ความภาคภูมิใจที่ได้แพ้ เพราะวงแหวนวิญญาณนั้น ไปเหอ ไล่ตามถังซาน โดยติดถังซานโผล่ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้น ใกล้จะแตะถังซานได้แล้ว จนถังซานใกล้จะจนมุม แล้วทักษะของวงแหวนวิญญาณวงที่หกก็ใช้ออกมาเอง ซึ่งปรากฏเงาของเสี่ยวอู แต่ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้ มองเห็นแค่เพียงถังซาน ซึ่งมันทำให้ถังซานไม่ได้รับผลกระทบจากโลกภายนอกสามวินาที ซึ่งไปเหอไม่สามารถจับถังซานได้เลย เห็นแค่เพียงเงาของถังซานเท่านั้น ซึ่งถังซาน เห็นเงาของเสี่ยวอูนั้น เขาก็รู้ว่า จิตวิญญาณของเสี่ยวอูนั้น ถูกบังคับใช้เองโดยเสี่ยวอู ซึ่งอาจจะทำให้นางสูญเสียจิตวิญญาณไปได้ และไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ แต่เขาก็อยากเจอกับเสี่ยวอู และธูปก็หมดลง แล้วไปเหอก็ต้องยอมแพ้ แล้วถังซาน ก็บอกกับไปเหอไปว่า ท่านไม่แพ้หรอก ข้าต่างหากที่แพ้ ใช้พลังของวงแหวนวิญญาณทั้งหมดไปแล้ว แต่ท่านยังไม่ได้ใช้วงแหวนที่เก้าของท่าน แล้วนีเจียก็พูดขึ้นว่า งั้นถือว่าเสมอกัน แล้วพวกเขาก็ไปกินอาหารเย็นกัน โดยนีเจียพูดว่าเจ้าต้องเข้าร่วมกับสำนักถังแล้ว เพราะว่าสำนักถังนั้น สามารถทำให้พวกเราทั้งสี่ตระกูลรวมกันได้ ซึ่งข้า และไทฐานจะช่วยเจ้าได้ทุกเมื่อ สำนักถังนั้นไม่ใช่สำนักวิญญาจารย์ทั่วไป แต่เน้นการทำธุรกิจ ถ้าเจ้า อยากจะออกตอนไหน เจ้าก็แค่บอกเจ้าสำนัก แล้วไปเหอก็พูดขึ้นว่านี่พวกเจ้าเข้าร่วมกับสำนักแล้วเหรอ พวกเจ้ารวมหัวหลอกข้าอย่างนั้นเหรอ เป็นไงบ้างครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับตอนที่หนึ่งร้อย สี่สิบหก และ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ